วันนี้จะแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับความสุขนะคะคนเราเนี่ยในชีวิตนะคะ ความสุขของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะสามเรื่องแล้วทีนี้วันนี้จะอยากให้พวกเราอะค่ะ แยกเรื่องของความสุขเนี่ยออกเป็นสามระดับนะคะ ความสุขอันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นความสุขเซโรโทนิน ความสุขในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ข้อสองนะคะ เป็นความสุขออกซิโทซิน อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้สำคัญมากนะ ถ้าหากว่าเราเป็นเทรดเดอร์แล้วเราไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เนี่ยนะ รับรองว่าโอ้พลังงานของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเติบโตแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ อันนี้จริงนะ บอกไว้ก่อนนะคะ และข้อสามนะคะ ก็คือสุขโดพามีนค่ะ สุขโดพามีนเนี่ยมันก็คือความสุขในเรื่องของการเงิน การงานนะ ความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง อ่า ตอนเนี้ยเรามีอยู่
อะไรนะ
สามข้อ อะไรนะ
เคยมุกกัน
<laughs> เออ ซึ่งความสุขของโค้ชกอล์ฟนะครับก็มีสามระดับเช่นเดียวกันนะ
อะไร ครับผม
อ่า
อ๋อ
<laughs> คืออะไรคะ
ครับ มีระดับ medium rare medium แล้วก็
อ่า
well done ครับ
ไม่ใช่
ความ
นั่นมันความสุขของสเต็ก อันที่หนึ่งซีโรโทนินจำได้ไหมเนี่ยคุณง่วงอ่ะคุณง่วงอ่ะพี่เต้ยถามว่าเราให้ความสำคัญกับหนึ่งสองหรือสามมากที่สุดของก๊อฟก่อนก็ได้
อืม
ให้เรื่องความสำเร็จครับ
อืม
อ่าเพราะว่า
สามเหรอสาม
อันที่สามเพราะว่าถ้าเราสำเร็จอันนี้ได้เนี่ยก็คือสำเร็จทุกด้านของชีวิตประมาณนี้
อืม
อืม จีมล่ะ
อืม <laughs> ถ้าพิมพูดไปก็จะ spoil
<laughs> พี่ซิ่งดีกว่า พี่ซิ่งดีกว่า
ผมชอบความสำเร็จใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันอะความสัมพันธ์ก็ต้องโอเคด้วยนะครับซึ่งผมให้ความสัมพันธ์ระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าถ้าสมมตินะครับเราสำเร็จแล้วนะครับแล้วความสัมพันธ์เราไม่โอเคแล้วเราจะสำเร็จไปเพื่ออะไร
อืม อืม ค่ะ อืม อื
นี
นะครับ
ม
่
สุดท้ายเราก็มามาในเรื่องของของความสัมพันธ์อยู่ดี
อ่า อืม
นะครับเพราะความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่แค่เอ่อกับแฟนนะครับกับครอบครัวนะครับแต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ของกับผู้คนหลาย
อืม อืม
หลายๆคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนนะครับคนรักนะครับผมเป็นลูกเต้าเหล่ากอ
อืม อืม <laughs>
เอา
ทั้งเหล่า
ทำไมอะ
ทั้งเหล่ากอ
ทำไมอะ หลายๆคนนะครับ
อ่า
ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ใช่ครับก็จะเป็นความสัมพันธ์นั้นเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแรงที่จะผลักดันไปครับให้เราถึงเป้าหมายให้เราได้ดีที่สุด
อืม
เสริมของพี่ซิ่งด้วยเออก็คือถ้าเกิดว่า
อืม
ครับ
เราประสบความสำเร็จแต่เราไม่มีข้อหนึ่งอ่ะคือเราไม่มี
อืม
อืม
สุขภาพอ่ะ
ครับ
อืม
มีเงินไปแต่ว่าเอาต้องเอาเงินไปรักษาตัวเองหรือว่า
ครับ
อืม
นอนติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยมัน
ครับ ครับ
อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
มันก็
อืม
ต้องมีทั้งสามเรื่องที่แบบ
ครับ
ไปด้วยกัน
อืม
balance กัน
ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับการเทรดยังไงนะคะ อย่างที่บอกเลยว่า ถ้าเราไม่มีความสุขอ่ะ มันก็กระทบกับการเทรด ยกตัวอย่างเช่น เพิ่ง ไม่เข้าใจกันกับแฟนมา แล้วคุณจะมานั่งวางแผนเทรด คุณจะเปิดกราฟเพื่อที่จะเทรดอ่ะ สมมุติว่าตอนเนี้ยโหยแบบเนี่ยวางแผนเทรดแบบกำลังชิลมากเนี่ย เดี๋ยวแบบจะเทรดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็ทีเนี้ยมีมีประเด็นนะมีแบบแฟนทำให้หงุดหงิด
อ๋อสร้างสถานการณ์ให้
ถูกต้องครับอันนี้ตัวอย่าง
อ๋อ
อันนี้ตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่างแบบชัดเจนนะคะ
ทำให้หงุดหงิดนะโมโหหงุดหงิดแล้วอารมณ์ไม่ดีแล้วคลื่นของเราอะที่ตอนแรกมันจูนมาดีแล้วมันก็ต่ำนะมันมันลงไปอยู่ในคลื่นของพลังงานที่ไม่ดีอะเก็ตปะมันก็จะทำให้เราอะเริ่มรู้สึกแบบไม่โอเคถ้าหากว่าเราแบบอยากจะวางแผนเทรดใช่ไหมแล้วการการวางแผนเทรดของเราอะเราเริ่มต้นด้วยความกังวลเริ่มต้นด้วยความขาด นะคะอันเนี้ยหมายความว่าเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสุขใช่ไหมผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะแย่เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะเราเนี่ยกำลังต้องการที่จะกดเทรดให้ได้เงินถูกต้องไหมคะไม่ว่าเราจะกดเทรดตอนไหนฉันก็ต้องการเงินทั้งนั้นแหละแต่สิ่งที่แตกต่างคือความรู้สึกที่เราเริ่มต้นว่าตอนนี้เราอยู่ในคลื่นไหนคลื่นของเราตอนนี้มันอยู่ในคลื่นของพลังบวกหรือเปล่าก็เหมือนกับเรากำลังจะวางแผนเทรดแต่ทีนี้เราแบบพลังงานเนี่ยมันไปจับอยู่กับความกังวลหมายความว่าเราอะกำลังโฟกัสสิ่งนั้นอยู่สิ่งที่เรากังวลนะคะเรากังวลอะไรอยู่สิ่งนั้นเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นนั่นแหละค่ะให้เราเริ่มต้นด้วยความสุขก็อยากจะบอกอย่างนี้แล้วกันให้เราขอบคุณสิ่งที่เราเจอนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพอเราเจอปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาเราก็จะแบบโทษบ่นอ้างเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นไงเพราะว่าฉันต้องทำงานเยอะเพราะว่าฉันมีหน้าที่เยอะเพราะว่าฉันต้องเลี้ยงลูกเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างที่เราโทษบ่นอ้างอะค่ะมันทำให้เราอะอยู่ในคลื่นของพลังงานลบนึกออกไหมคะมันก็เลยทำให้ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์ของเราดีแต่ถ้าหากว่าเราจูนตัวเองนะให้อยู่ในคลื่นของพลังบวกเราก็จะรู้สึกขอบคุณกับทุกเหตุการณ์ดังนั้นก็อยากให้พวกเราเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยเรื่องของความสุขเนี่ยมันมันต้องสัมพันธ์กันแล้วก็ครบในทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะคะถ้าอะไรมากไปหรือน้อยไปเนี่ยมันก็จะไม่ balance นะคะแล้วก็ทีนี้เราอาจจะแบบเคร่งเครียดกับการทำงานมากเกินไปถ้าเอามาใช้กับเรื่องเทรดนะคะก็คือเป็นเรื่องของการเทรดนี่แหละที่เราเก่งขึ้นทุกวันเช่นเดียวกันแล้วเราก็รู้สึกถึงความสำเร็จในการที่เราเนี่ยพัฒนาขึ้นจากเมื่อวานเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานนั่นเองนะคะและทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็มีความสุขสนุกกับเพื่อนๆกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เล่นคือหยอกล้อกันเล่นด้วยกันนะคะมีความสุขมีความสนุกในการเทรดด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขในในเรื่องนี้ที่เรามีกันในปัจจุบัน